สวัสดีท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับรายการ MTS Live นะครับ ในวันอังคารที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับ ก็ท่านไหนที่ชมรายการนะครับ แล้วมีคำถามก็สามารถที่จะพิมพ์คำถามทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภาพรวมของการสรุปข่าวกันก่อนนะครับ เมื่อวานนี้นะครับในส่วนของตัวราคาทองคำก็ปิดปรับตัวลดลงนะครับ ประมาณลบ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดจุดห้าเก้า เหรียญนะครับ โดยระหว่างวันก็มีการลงไปทำจุดต่ำสุดแถวบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ก่อนที่จะดีดกลับขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็เช้านี้นี่ขยับขึ้นไปอยู่แถวบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด เหรียญนะครับ สำหรับเมื่อวานนี้ค่าเงินดอลลาร์เองก็มีการแข็งค่าขึ้นมานะครับโดยขยับมาอยู่แถวๆบริเวณ เก้าสิบสองจุดแปดห้า จุดนะครับ ขณะที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปีก็ปรับตัวลดลงนะครับทำระดับต่ำสุดในรอบ ห้า เดือนบริเวณ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มาจากความกังวลเรื่องของการระบาดของ โควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้านะครับ ขณะที่นักวิเคราะห์อาวุโสจากคิดโก้นะครับ กล่าวว่าหากเศรษฐกิจมีการชะลอตัวมากขึ้นนะครับ และตลาดยังมีความกังวลเรื่องของเงินเฟ้อทั้งหมดนี้ก็จะยังสร้างความน่าสนใจให้แก่ทองคำนะครับ รวมทั้งในส่วนของตัวทองคำเองก็เป็นลักษณะของสินทรัพย์ เซฟเฮเว่นนะครับ แล้วก็เป็นสินทรัพย์ที่ใช้ป้องกันเรื่องความเสี่ยงด้านเงินเฟ้อนะครับ ตรงนี้ก็จะทำให้ทองคำยังมีโอกาสที่จะขยับขึ้นต่อ ขณะที่นายเดวิดไทนะครับ อดีตผู้จัดการกองทุน Prudent Bear Fund นะครับกล่าวเตือนว่าภาวะการลงทุนในดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ตลอดจนหุ้นเทคโนโลยีรายใหญ่รวมทั้ง Bitcoin นะครับ ว่ากำลังเข้าสู่ความอันตรายอย่างมากในเวลานี้นะครับ ทั้งนี้ตลาดค่อนข้างจะเผชิญกับสภาวะ Overprice นะครับ เกี่ยวกับการคาดการณ์ผลประกอบการในอนาคต ที่เราอาจจะเห็นระดับหนี้เพิ่มขึ้นอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ ซึ่งเขาก็แนะนำว่าทองคำและซิลเวอร์นะครับ ยังมีโอกาสที่จะเป็นขาขึ้นและเชื่อว่านี่จะเป็นโอกาส หนึ่งในโอกาสรอบกว่า สิบ ปีนะครับ ที่จะเห็นสินทรัพย์ทั้งสองนี้ขึ้นได้เป็นเวลานานนะครับ โดยเขาคาดว่าทองคำมีโอกาสที่จะขึ้นไปจากระดับปัจจุบันอีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยน่าจะขึ้นไปถึงระดับ สองพัน เหรียญได้ในช่วงเดือนธันวาคมปีนี้นะครับ ขณะที่ไบเดนนะครับก็มีการกล่าวถึงสถานการณ์เรื่องของเงินเฟ้อนะครับ ที่มีความกังวลเกี่ยวกับการเพิ่มขึ้นของเงินเฟ้อที่อาจส่งผลกระทบต่อพรรคเดโมแครตในปี สองพันยี่สิบสอง ได้นะครับ ทั้งนี้นายไบเดนนะครับแสดงความเชื่อมั่นว่า แผนโครงสร้างพื้นฐานและครอบครัวที่เขาวางไว้จะช่วยสนับสนุนด้านการลงทุนภายใต้ค่าใช้จ่ายที่วางไว้ สี่จุดห้า ล้านล้านเหรียญ ภายในช่วง สิบ ปีนะครับสำหรับสนับสนุนการเติบโตทางเศรษฐกิจ การเพิ่มขึ้นของแรงงานและการทำให้เงินเฟ้ออยู่ในระดับต่ำได้นะครับ ขณะที่เมื่อวานนี้ดัชนีดาวโจนส์ก็ร่วงลงกว่า เจ็ดร้อย จุดนะครับ เนื่องจากนักลงทุนกังวลว่าเศรษฐกิจทั่วโลกจะได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้านะครับ ซึ่งสร้างความกังวล เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องของการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจนะครับ โดยเฉพาะหุ้นในกลุ่มที่ ได้รับประโยชน์จากการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรือสำราญกลุ่มสายการบินนะครับ ก็ร่วงลงทั้งหมดนะครับ รวมถึงในส่วนของตัว น้ำมันดิบ wti ก็ ขยับปรับตัวลงกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยเมื่อวานนี้ ดัชนีดาวโจนส์นะครับ ปิดปรับตัวลดลง เจ็ดร้อยยี่สิบห้าจุดแปดหนึ่ง จุดนะครับ ลบไปกว่า สองจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขณะที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ลบลงไป หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลงไป หกสิบแปดจุดหกเจ็ด จุด NASDAQ ก็ลงไปประมาณ หนึ่งจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดสองห้า จุดนะครับ นักวิเคราะห์จากบริษัท King Real Estate Management นะครับ กล่าวว่าดัชนีดาวโจนส์ร่วงลงเป็น เปอร์เซ็นต์ในวันเดียวที่รุนแรงที่สุดในรอบเกือบ เก้า เดือนนะครับ ขณะที่ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และ NASDAQ นะครับ ก็ร่วงลงหนักสุดนับตั้งแต่ช่วงกลางเดือนพฤษภาคมปีนี้นะครับ เนื่องจากความกังวลที่ว่าการระบาดของไวรัสสายพันธุ์เดลต้าเนี่ย ซึ่งกำลังกลายเป็นสายพันธุ์หลักที่แพร่ระบาดทั่วโลกขณะนี้เนี่ย อาจทำให้เกิดการเปิดเศรษฐกิจเนี่ยไม่สามารถเกิดขึ้นได้รวดเร็วเหมือนที่คาดการไว้นะครับ ขณะที่ น้ำมันดิบ wti ก็ร่วงลงกว่า ห้า เหรียญนะครับ ปิด แย่ที่สุดนับตั้งแต่เดือนมีนาคมปีนี้นะครับ หลังจากที่ OPEC Plus ก็บรรลุข้อตกลงการสนับสนุนการเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันนะครับ รวมถึงความกังวลที่ว่าการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า อาจส่งผลกระทบต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจและความต้องการน้ำมันทั่วโลกนะครับ โดยเมื่อวานนี้น้ำมันดิบ wti นะครับ ปิดปรับตัวลบ ห้าจุดสามเก้า เหรียญนะครับ ปิดลบไปลบ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ระดับ หกสิบหกจุดสี่สอง เหรียญต่อบาร์เรลนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นระดับต่ำสุดนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมปีนี้นะครับ ขณะที่สถานการณ์ โคโรนาไวรัสนะครับ ก็ ทั่วโลกนะครับยังคงติดเชื้อสะสมใหม่เพิ่มขึ้นไม่หยุดนะครับ เมื่อวานนี้เพิ่มขึ้นอีก สี่แสนเก้าพันสามร้อยยี่สิบสาม รายนะครับ ส่งผลให้ตอนนี้ยอดรวมสะสมทะลุ หนึ่ง อยเก้าสิบเอ็ดจุดหกเจ็ด ล้านรายไปแล้วนะครับ ขณะที่ข้อมูลจาก ซี ดี ซี นะครับ สะท้อนว่า สถานการณ์ยอดติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในสหรัฐเดือนนี้กำลังได้รับผลกระทบจากสายพันธุ์เดลต้านะครับ ในกลุ่มของผู้ที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนนะครับ ส่งผลให้ค่าเฉลี่ยยอดผู้ติดเชื้อใหม่รายวันสหรัฐเพิ่มขึ้นเกือบ สองหมื่นหกพัน รายต่อวันนะครับ ตลอดช่วง เจ็ด วันที่ผ่านมา เพิ่มขึ้นจากค่าเฉลี่ยในเดือนก่อนที่อยู่ระดับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รายต่อวันนะครับ ขณะที่สถานการณ์ในไทยเองก็ยังระบาดหนักนะครับ แล้วก็มีผู้ติดเชื้อทำนิวไฮต่อเนื่องวันนี้รู้สึกจะอยู่แถวๆ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย นะครับ ขณะที่สบคเสนอข้อมูลจากแบบจำลองการระบาดโควิด สิบเก้า ของมหาลัยมหิดลนะครับ ที่คาดว่ากรณีสถานการณ์ที่แย่ที่สุดนะครับ ก็ของไทยอาจจะมีผู้ติดเชื้อถึงระดับ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด รายต่อวันนะครับ หากควบคุมไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าควบคุมได้ดีนะครับ ก็จะคงอยู่ที่ระดับ เก้าพันสิบแปด ถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยห้า รายต่อวันนะครับ นี่ก็คงต้องจับตาดูขณะที่นักบริหารการเงินนะครับ คาดการณ์ว่าวันนี้ค่าเงินบาทน่าจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ สามสิบสองจุดเจ็ด ถึง สามสิบสามจุดหนึ่ง บาทต่อดอลลาร์นะครับ ขณะที่ดอลลาร์ยังคงแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักส่วนใหญ่นะครับ โดยตลาดก็เพิ่มความระมัดระวังในการเข้าลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงในช่วงนี้นะครับ ขณะที่เรื่องของ จี ดี พี นะครับ ในประเทศตอนนี้ก็ ศูนย์วิจัยกรุงศรีนะครับผ่านประมาณการ จี ดี พี ปีนี้ เป็นเติบโต หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ จากเดิม สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขณะที่ศูนย์กสิกรไทยก็ปรับลดคาดการณ์ จี ดี พี ปีนี้เหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขณะที่ธปท.นะครับ คาดว่าปีนี้เนี่ย จี ดี พี น่าจะขยายตัวได้ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขณะที่ปีหน้าคาดว่าจะขยายตัวอยู่ที่ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โอเคครับ อันนี้จะเป็นในส่วนตัวภาพรวมของข่าวก่อนนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูใน ส่วนของ ตัวภาพทางเทคนิคกันนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของ dollarindex ก่อนนะครับ ในส่วนของตัว dollarindex เองก็ราคาเมื่อวานมีขยับขึ้นมา test แถวๆบริเวณ เก้าสิบสาม นะครับ แต่ก็ หลังจากนั้นก็มีการย่อตัวกลับลงมาปิดแถวๆบริเวณ เก้าสิบสองจุดแปด กว่าๆนะครับ ตอนนี้ทรงตัวอยู่แถวบริเวณ เก้าสิบสองจุดแปด โดยภาพรวมก็ยังถือว่ากดดันในส่วนของตัว ทองคำอยู่หน่อยนะครับ ในส่วนของตัวดอลลาร์เอง เพียงแต่ว่าตอนนี้ก็ การที่มันยังทรงตัวได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ยังยืนอยู่เหนือกรอบบริเวณ เก้าสิบสองจุดห้า ก็ยังถือว่าดอลลาร์ยังอยู่ในแนวโน้มของการที่มีโอกาสจะแข็งค่าขึ้นได้ต่อนะครับ โดยที่แนวต้านนะครับ ตอนนี้ก็จะอยู่แถวๆบริเวณสัก กรอบ เก้าสิบสาม ต้นๆนะครับ ก็บริเวณ เก้าสิบสาม ตรงนี้นะครับ แล้วก็ high เดิมที่บริเวณ เก้าสิบสามจุดสี่ นะครับ ในส่วนของแนวรับจะอยู่ที่กรอบบริเวณ เก้าสิบสองจุดสี่จุดห้า แล้วก็ เก้าสิบสอง นะครับ โดยที่ถ้าเกิดว่าดอลลาร์ยังขยับลงไม่หลุดต่ำกว่าบริเวณ เก้าสิบสองจุดสี่ ลงมาเนี่ยก็โดยภาพรวมทองยังคงมีแรงกดดันจากดอลลาร์อยู่เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้อานิสงส์โดยรวมจากการที่สถานการณ์ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทองก็เลยยังเป็นลักษณะของการที่ทรงตัวยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันแปดร้อย ได้อยู่ แล้วก็ยังมีแนวโน้มที่ถือว่าสัญญาณจริงๆดีขึ้นนะครับ เมื่อวานที่ราคามันลงไปแล้วกลับมายืนปิดเหนือ หนึ่งพันแปดร้อย ได้นะครับ ก็โดยรวมตรงนี้ก็อาจจะเห็นภาวะคล้ายๆในช่วงที่ผ่านมาที่ทองขึ้นดอลลาร์ก็ยังทรงตัวแข็งได้อยู่นะครับ เพราะว่าความกังวลโดยภาพรวมก็ ทั้งเรื่องของ เศรษฐกิจนะครับ รวมถึงเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยมันอาจจะมีเพิ่มขึ้น เพราะว่าเขาก็มองว่าตอนนี้ในส่วนของตัวภาพรวมแล้ว ถ้าสถานการณ์การระบาดมันหนักขึ้นกว่านี้นะครับ โอกาสที่เฟดหรือธนาคารกลางในประเทศต่างๆ จะถอนในเรื่องของ มาตรการอัดฉีดต่างๆ อาจจะ ทำไม่ได้เร็วอย่างที่คาดนะครับ ประมาณนั้น โอเค ก็ในส่วนตัวดอลลาร์ก็ยังถือว่าอยู่ในโซนของการแข็งค่านะครับ ก็จะมีส่วนในส่วนของการกดดันทองในช่วงหนึ่งอยู่นะครับ โอเค คราวนี้มาดูใน ส่วนของน้ำมันก่อนนะครับ น้ำมันเมื่อวานนี้นะครับ ก็ขยับร่วงลงไป ก็ตามที่เราคุยกันไว้นะครับ ว่าแนวโน้มมันยังไม่จบนะครับ อาจจะมีโอกาส rebound ได้บ้างนะครับ แต่ก็ยังมีโอกาสที่จะลงกลับไปต่อนะครับ โดยที่มันลงลึกกว่าที่คาดไว้ด้วยซ้ำนะครับ เมื่อวานก็จะมีแนวรับแถวๆบริเวณ หกสิบเก้าจุดห้า นะครับ มันก็หลุดลงไปเลยนะครับ แล้วก็ลงมาหาหลุดแนวรับที่สองที่บริเวณ หกสิบเจ็ดจุดห้า ด้วยนะครับ ที่เมื่อวานตีกันไว้แถวๆนี้นะครับ แล้วก็ไปทำ low แถวๆเกือบบริเวณสัก กรอบประมาณ หก ประมาณสัก หกสิบห้าจุดสี่ โดยประมาณนะครับ แล้วก็มี rebound กลับขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ยังไงก็ตามตอนนี้เนี่ยในภาพใหญ่แบบนี้เนี่ย ขาลงยังไม่จบนะครับ อาจจะมีโอกาส rebound บ้าง แต่ยังมีโอกาสที่จะขยับลงได้ต่อ เพราะฉะนั้นก็โดยภาพรวมกลยุทธ์ก็จะ คล้ายๆเมื่อวานนะครับ ก็คือถ้าเกิดใครจะซื้อต้องรอดูแนวรับอย่างเดียวนะครับ หลุดต้อง stop loss แล้วก็ส่วนคนที่ short ก็ดูจังหวะของการ rebound หรือว่าหลุดแนวรับก็ open short ต่อนะครับ มาดู แนวรับแนวต้านในระยะสั้นนิดหนึ่งนะครับ ก็แนวรับตอนนี้จะมี low เดิมแถวๆบริเวณ หกสิบห้าจุดห้า นะครับ แถวนี้นะครับ แล้วก็แนวรับถัดไปจะอยู่ที่กรอบบริเวณ หกสิบสี่จุดห้า นะครับ ยังมีโอกาสที่จะขยับย่อลงมานะครับ ตอนนี้สัญญาณ Divergence ในระยะสั้นก็ยังไม่เกิดนะครับ คงต้องรอดูในเรื่องของการปรับฐานตรงนี้อีกรอบหนึ่งว่าจะมี rebound แล้วก็ย่อลงไหมนะครับ เพื่อให้เกิดสัญญาณ Divergence หรือว่าจะแค่นี้แล้วก็ลงมาแล้วค่อยดีดกลับนะครับ เพราะฉะนั้นก็โดยภาพรวมใครที่จะซื้อต้องใจเย็นๆนะครับ ในช่วงนี้ข่าวกระทบในส่วนของตัวน้ำมันเองก็ จะโดนทั้งในเรื่องของ โอเปก นะครับ โอเปก ที่ดูแล้วก็คือมีสัญญาณของการเพิ่มกำลังการผลิตแน่นอนนะครับ ในขณะที่ในส่วนของตัวสถานการณ์การระบาดเองก็เพิ่มขึ้นก็ทำให้เกิดความกังวลเรื่องที่ว่าการการจะใช้เรื่องของกิจกรรมทางเศรษฐกิจต่างๆทางเศรษฐกิจต่างๆรวมถึงการเดินทางนะครับ ที่จะใช้น้ำมันก็อาจจะลดลงนะครับ ตรงนี้ก็เลยทำให้ช่วงระยะสั้นตรงนี้ ตัวในส่วนของตัวน้ำมันขยับลงมาเป็นขาลงอยู่นะครับก็ตั้งแต่หลุดแนวบริเวณ เจ็ดสิบจุดห้า ลงมาเนี่ยก็สัญญาณไม่ค่อยดีแล้วครับแถวๆตรงนี้นะครับ เพราะนั้นตรงนี้อาจจะมี rebound สั้นๆ แต่ยังดูแล้วน่าจะยังไม่ขยับไปไหนนะครับ มีแนวต้านบริเวณ หกสิบเจ็ดจุด เจ็ด โดยประมาณนะครับ ก็มีโอกาสที่จะชนแล้วก็ล่วงกลับลงมา หรือว่าจากแถวนี้นะครับ ไม่ผ่านแล้วก็ขยับย่อลงเลยก็มีโอกาสอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ช่วงสั้นน้ำมันยังถือว่าเป็นในกรอบทิศทางขาลงอยู่นะครับ เพราะนั้นก็คนที่จะเข้าซื้อต้องใจเย็นหน่อยนะครับ ถ้าจะเข้าต้องเล่นสั้นมากๆจริงๆในช่วงนี้นะครับ โอเค ก็ผมทวนทีนะครับ ในส่วนตัวน้ำมันนะครับ จะมีแนวรับบริเวณ หกสิบห้าจุดห้า หกสิบสี่จุดห้า อีกทีหนึ่งลงไปจะเป็นประมาณ หกสิบสาม ต้นๆเลยนะครับ ในส่วนตัวแนวต้านนะครับ ก็จะมีแถวบริเวณ หกสิบเจ็ด จุด อ่า บริเวณ หกสิบเจ็ดจุดแปด โดยประมาณนะครับ แล้วก็จะมีแถวๆบริเวณ หกสิบเก้าจุดห้า อีกทีหนึ่งแถวๆบริเวณนี้นะครับ แล้วก็อีกทีคือบริเวณ เจ็ดสิบจุดห้า นะครับ โอเค อันนี้คือในส่วนตัวภาพของน้ำมัน ในระยะสั้นนะครับ คราวนี้มาดูในฝั่งของเอ่อ ราคาทองอ่าราคา set ห้าสิบก่อนนะครับ set ห้าสิบเช้านี้ก็ขยับลงมา ทรงตัวอยู่บริเวณแนวรับกรอบบริเวณ เก้าหนึ่งแปด เก้าสองศูนย์ ที่เราคุยไว้นะครับ เมื่อวานก็ไม่ไปไหนนะครับ พยายามจะ rebound นิดหน่อย แต่ก็ไปไม่ได้นะครับ ก็อย่างที่คุยกันนะครับ ก็ยังคงต้องระวังในส่วนของตัวกรอบแนวรับตรงนี้นะครับ วันนี้ดูโดยสัญญาณแล้วเนี่ยก็ยังมีโอกาสโดยเฉพาะถ้าเกิดหลุดบริเวณ เก้าหนึ่งแปด ตรงนี้ลงไปเนี่ยอาจจะไหลลงไปหากรอบบริเวณ เก้า เอ่อ เก้าหนึ่งสอง เก้าศูนย์ห้า นะครับ แถวๆนี้นะครับ มีการขยับลงมานะครับ เพราะฉะนั้นก็วันนี้ใครที่จะเข้าซื้อนะครับ ก็อาจจะต้องใจเย็นดูสถานการณ์นิดนึงนะครับ ถ้ายืนไม่ได้นะครับ อย่าเพิ่งรีบเข้านะครับ ส่วนคนที่จะ Open Short ก็เล่นสั้นได้นะครับ น่าจะมีจังหวะของการที่ถ้าเกิดว่าหลุดลงมาก็จะจะไหลต่อนะครับ ก็สามารถ Open Short แล้วก็เล่นสั้นๆปิดในวันได้อยู่นะครับ แต่โดยสถานการณ์โดยรวมก็ภาพระยะสั้นถือว่าอยู่ในกรอบทิศทางขาลงนะครับ ชัดเจนนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดว่า rebound ขึ้นไปมันก็จะมีแนวต้านระยะสั้นแถวๆกรอบบริเวณ เก้าสิบสาม ประมาณสัก เก้าสามศูนย์ โดยประมาณนะครับแถวๆบริเวณนี้นะครับ แถวๆบริเวณนี้นะครับเก้าสามต้นๆถ้าเกิดว่า rebound แล้วมันยังชนแล้วไม่ผ่านก็จะกลับย่อลงมาใหม่อีกทีหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่าระหว่างวันเกิดหลุดแนวบริเวณเก้าหนึ่งแปดไปเลยอันนี้ก็น่าจะไหลลงไปหาแถวกรอบบริเวณเก้าหนึ่งสอง เก้าศูนย์ห้าเลยนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นก็ภาพโดยรวมในส่วนตัว set ห้าสิบ Index Future ยังถือว่าอยู่ในกรอบที่ทางขาลงใครจะเข้าซื้อก็รอดูการปรับฐานตรงนี้ให้จบก่อนนะครับมันยังไม่ confirm นะครับว่าจะสามารถที่จะ rebound ได้ไหมนะครับ เพราะนั้นขาลงก็ดูจะ safe กว่าเพียงแต่ว่าตอนนี้มันลงมาหาแนวรับและเพราะฉะนั้นก็อาจจะรอนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าหลุดก็ follow short นะครับแต่ถ้ามี rebound ก็ไปดูจังหวะ short ตามกรอบแนวต้านนะครับก็จะมีระยะสั้นแถวบริเวณเก้าสามศูนย์แล้วก็อีกทีคือเก้าสี่ศูนย์ส่วนแนวรับตอนนี้จะอยู่ที่บริเวณเก้า หนึ่งแปดนะครับเก้า หนึ่ง เก้าหนึ่งแปด เก้าหนึ่งสอง เก้าศูนย์ห้านะครับโอเคแต่ก็ถือว่าทิศทางโดยรวมยังอยู่ในกรอบทิศทางขาลงในระยะสั้นนะครับสำหรับ set ห้าสิบ Index Future นะครับ โอเคคราวนี้มาดูในฝั่งของทองนะครับ ทองก็ในภาพใหญ่ก็จะเห็นว่า มันพยายามเริ่มฟอร์มตัวที่จะพยายามดันขึ้นนะครับตอนนี้อยู่ทรงตัวแถวบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด นะครับเมื่อเช้าเห็น สิบแปด อยู่นะครับ ก็โดยรวมนะครับย่อลงมาหาเส้นแนวรับที่เราคุยกันเมื่อวานแถวกรอบบริเวณ หนึ่งเจ็ดเก้าห้าเก้าศูนย์ โดยประมาณเนี่ยนะครับ พอดีแล้วก็ดีดกลับเลยนะครับไม่แน่ใจเมื่อวานใครได้เข้าซื้อแถบบริเวณแนวรับหรือเปล่านะครับ ก็มีจังหวะของการ rebound ขึ้นมาให้ทำกำไรแต่โดยภาพตอนนี้เนี่ยก็ถ้าเกิดว่าสามารถที่จะเบรกแนวต้านระยะสั้นขึ้นไปจากบริเวณหนึ่งแปดสองศูนย์ได้ก็จะไปต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในภาพระยะสั้นกันนิดหนึ่งนะครับ โอเคในภาพระดับรายระยะสั้นก็จะเห็นว่ามันมันเริ่มมีลักษณะการพยายามฟอร์มตัวละนะครับตอนนี้คงต้องรอดูว่าตัวนี้จะฝ่าไปได้ไหมนะครับแถวกรอบบริเวณที่เราคุยกันตั้งแต่เมื่อวานคือกรอบหนึ่งแปดหนึ่งแปดถึงสองศูนย์ถ้าฝ่าไปได้ก็จะมีแนวต้านถัดไปที่สองหกแล้วก็ไฮเดิมที่กรอบบริเวณสามสี่นะครับ ถ้าฝ่าไปได้ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ใครที่ซื้อมาเมื่อวานนะครับก็แถวนี้จริงๆจะเป็นจุดของการทำกำไรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าราคาระหว่างวันฝ่าไปได้ก็ถือลุ้นต่อไปแถวเราบริเวณหนึ่งแปดสองหกกับสามสี่นะครับภาพโดยรวมก็ถือว่ามีสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับมีสัญญาณที่ดีขึ้นการที่มันลงมาแบบนี้แล้วก็ดีกลับขึ้นมาได้เลยนะครับยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันแปด หนึ่งพันแปดร้อยแปด ได้ครั้งหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมีโอกาสที่จะพยายามขึ้นไป test แล้วก็ฟอร์มตัวเป็นลักษณะของการพยายาม breakout นะครับเพียงแต่ว่า ยังไม่ confirm นะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งคงต้องรอดูแนวต้านตรงนี้ก่อนถ้าฝ่าไปได้ก็จะเริ่มเป็นลักษณะของการฟอร์มตัวที่ถ้าเกิดว่าย่อลงมายกฐานสูงขึ้นมีโอกาสจะเริ่มเบรกละนะครับตรงจุดนั้นนะครับ โอเคแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ผ่านนะครับก็จะยังเป็นลักษณะของการฟอร์มตัวก่อนนะครับ แล้วก็คงต้องรอดูว่าจะเริ่มมีการปรับฐานไหมหรือว่าจะถ้าเกิดยังย่อลงมาลึกเหมือนเมื่อวานอะไรเงี้ยครับก็สัญญาณจะยังเป็นแค่ลักษณะของการ sideway อยู่นะครับแต่ก็ยังถือว่ายืนอยู่เหนือในส่วนของตัวกรอบแนวรับที่บริเวณหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์แถวๆตรงนี้ได้นะครับก็ยังถือว่าเป็นสัญญาณดีที่ยังเป็นลักษณะการสะสมพลังในภาพรวมแต่ก็ตามช่วงสั้นตรงนี้ตราบใดที่ยังไม่เบรกคนที่เล่นเทรนระยะสั้นก็ยังเป็นลักษณะของการเก็งกำไรในกรอบนะครับแต่โดยภาพรวมก็ อย่างที่บอกนะครับถ้าเริ่มดันขึ้นได้สูงกว่านี้นะครับแล้วย่อลงมาแล้วเริ่มมีจังหวะของการยกฐานสูงขึ้นนะครับ ก็จะเป็นสัญญาณที่ดีที่มีโอกาสที่จะเบรกนะครับ โอเคก็คงต้องรอดูอีกสักนิดนึงนะครับใจเย็นๆแต่ก็ถือว่ามีสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับการที่มันย่อลงไปแล้วดีกลับขึ้นมาได้ผมทวนแนวรับแนวต้านอีกทีนะครับ ก็แนวรับตอนนี้จะอยู่ที่แถวกรอบบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปด นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ โดยประมาณนะครับขณะที่แนวต้านนะครับจะอยู่ที่กรอบ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ ถ้าเบรกได้จะมีแนวต้านถัดไปที่กรอบบริเวณ หนึ่งแปดสี่ห้า นะครับ อันนี้คือในส่วนของตัว ภาพของ ทองระยะสั้นนะครับคราวนี้แวะไปดูค่าเงินบาทนิดนึงนะครับอันนี้ในภาพใหญ่อยู่ก็ยังถือว่าทรงตัวอยู่ในแนวทิศทางที่ยังพยายามอ่อนค่าอยู่นะครับเป้าหมายด้านบนยังอยู่ที่ สามสิบสามจุดสอง ตอนนี้อยู่แถวๆบริเวณ สามสิบสองจุดแปด นะครับ โดยภาพรวมก็สัญญาณที่เป็นแบบนี้ก็จะเป็นยังเป็นสัญญาณถือว่าเป็นสัญญาณบวกนะครับกับทางในส่วนของทองไทยอยู่นะครับเพราะว่าทองตลาดโลกขึ้นระดับหนึ่งแต่ทองไทยพุ่งกระฉูดเลยนะครับก็เป็นผลสองเด้งมาจากค่าเงินบาทนะครับก็โดยภาพรวมก็เป็นเรื่องของการระบาดในประเทศนะครับรวมถึงความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของที่เรา ตอนนี้ก็ต้องล็อกดาวน์นะครับก็เลยทำให้มีแรงเทขายค่าเงินบาทก็เลยอ่อนลงมานะครับ มาดูในส่วนของตัวทองไทยนะครับทองไทยในภาพรายวันก็จะเห็นว่าอยู่ในแนวโน้มทิศทางของของขาขึ้นนะครับก็เมื่อวานมีจังหวะของการย่อลงมาแล้วสามารถที่จะดีดกลับขึ้นมาได้แถวบริเวณ สองพันแปดร้อย สองร้อย เลยนะครับภาพโดยรวมก็ถ้ายังเกาะในลักษณะแบบนี้นะครับต่อให้ยังไม่ผ่านแนวบริเวณ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย ก็ยังถือว่าเป็นเป็นสัญญาณที่ดีนะครับขอให้อย่าหลุดแถวบริเวณ สองพันเจ็ดร้อย หกร้อย ห้าร้อย ตรงนี้ลงมานะครับ ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะพยายามปรับฐานแล้วก็ขยับขึ้นได้ต่อนะครับตามแนวโน้มทิศทางของขาขึ้นนะครับ อ่า อันนี้ในภาพใหญ่ที่ให้ดูนะครับ คราวนี้มาดูแนวรับแนวต้านระยะสั้นนะครับ ก็ ในส่วนของตัวเมื่อวานนี้ราคาลงมาบริเวณกรอบแนวรับที่เราคุยกันเลยนะครับแถวบริเวณ สองหมื่นแปดพัน จนถึง สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับแถวนี้แล้วก็ดีดกลับเลยนะครับขึ้นมาเทสบริเวณ สองพันแปดร้อย สองร้อย ถ้าใครที่เทรดสั้นก็น่าจะมีจังหวะของการที่ทำกำไรไปเป้าด้านบนยังดูมีความพยายามที่จะขึ้นไป test แถวกรอบบริเวณ สองพันแปดร้อย สี่ร้อย อยู่นะครับ ส ร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย กรอบนี้อยู่นะครับดูพยายามมีมีมีจังหวะที่พยายามจะดันขึ้นไปเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ติดแนวต้านบริเวณ สองแปดสองร้อย อยู่นะครับถ้าฝ่าไปได้คนที่ถือลองมาเมื่อวานให้ถือต่อนะครับยังมีโอกาสที่จะขึ้นไปถึงระดับ สองแปดสี่ร้อย ก็ถ้าใครที่จะเล่นสั้นกรอบบริเวณสักสามร้อยถึงสี่ร้อยเนี่ยจะเป็นกรอบของการขายทำกำไรสำหรับคนที่เทรดระยะสั้นนะครับ โอเควันนี้ก็ลุ้นตรงนี้ก่อนนะครับว่าจะฝ่าแนว สองแปดสองร้อย ขึ้นไปได้ไหมนะครับโดยภาพรวมก็ถือว่าน้ำหนักยังอยู่ในกรอบทิศทางขาขึ้นนะครับช่วงสั้นๆตรงนี้ยังเป็นเรื่องของการปรับฐานถ้าเกิดว่ารักษาแนวตรงนี้ไว้ได้นะครับ รักษาแนวกรอบของการปรับฐานตรงนี้ไว้ได้นะครับก็มีโอกาสที่จะ ยกฐานสูงแล้วก็พยายามที่จะ breakout ดันขึ้นไปนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นก็คงต้องรอดูนิดนึงนะครับตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นแบบ confirm ว่าจะพุ่งทะลุขึ้นไปแต่สัญญาณโดยรวมก็ถือว่าดีขึ้นนะครับตอนนี้ก็ต้องลุ้นว่าดอลลาร์อย่าขึ้นไปไกลนักนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ทรงตัวเนี่ยทองก็น่าจะมีจังหวะของการพยายามดันขึ้นได้แล้วนะครับก็คือเพราะนั้นอย่าเพิ่งไปยืนเหนือกรอบ เก้าสิบสาม นะครับให้ทรงตัวอยู่แถวกรอบบริเวณ เก้าสิบสองจุดแปด แถวๆนี้ไปก่อนนะครับก็จะเป็นสัญญาณที่ทองน่าจะมีจังหวะการปรับฐานแล้วก็ขยับดันขึ้นได้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมทวนในส่วนตัว แนวรับแนวต้าน อีกทีหนึ่งนะครับทองไทยนะครับจะมีแนวต้านระยะสั้นตอนนี้ก็ติดแถวๆบริเวณ สองแปดสองร้อย นะครับแนวต้านถัดไป สองแปดสี่ร้อย แล้วก็ สองแปดหกร้อยห้าสิบ นะครับส่วนแนวรับนะครับจะอยู่ที่กรอบบริเวณ สอง สองหมื่นแปดพัน นะครับแล้วก็ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับถ้าหลุดลงไปก็จะมีแถวๆกรอบบริเวณ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย นะครับที่เป็นแนวรับสำคัญนะครับซึ่งถ้าหลุดตรงนี้ลงมาสัญญาณจะไม่ดีนะครับ โอเคนี่คือในส่วนตัวทองไทยเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครที่จะเทรดยาวๆนะครับซื้อถือยาวๆก็อาจจะต้องใจเย็นนิดนึงนะครับมันยังไม่ถึงขั้น confirm แต่ก็ถ้าย่อลงมาแล้วเริ่มปรับฐานคือ test บริเวณสัก สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ ถึง สองหมื่นแปดพัน ได้ประมาณสักครั้งอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับแล้วก็เริ่ม rebound กลับขึ้นไม่ได้อันนี้ก็เริ่มเป็นสัญญาณที่ดีอาจจะเก็บเพิ่มแถวบริเวณนั้นได้นะครับแต่ถ้าหลุดลงมาโดยเฉพาะหลุดต่ำกว่า สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ก็อันนี้อย่าเพิ่งรีบเข้านะครับอาจจะถ้าเกิดใครที่มีซื้ออาจจะต้อง stop loss บางส่วนด้วยนะครับถ้าเกิดหลุดตรงนั้นลงไปอีกทีหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดยังทรงตัวแบบนี้ได้สัญญาณโดยรวมน้ำหนักมีโอกาสที่จะยังขยับขึ้นได้ต่ออยู่นะครับก็คงต้องรอดูการฟอร์มตัวในระยะสั้นตรงนี้อีกทีหนึ่งก่อนนะครับก็สั้นๆนี้ใครที่ซื้อมาตามกรอบแนวรับเมื่อวานก็น่าจะมีจังหวะของการขายทำอะไรตอนนี้ก็เลือกเอานะครับ สองแปดสองร้อย แถวๆนี้จะบางส่วนก็ได้แต่ถ้ามันเบรกได้ถือต่อไปดูแถวกรอบสามร้อยถึงสี่ร้อยอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวภาพรวมของเอ่อ MTS Live ในวันนี้นะครับ ก็หวังว่าน่าจะช่วยให้ท่านนักลงทุนได้มีแนวทางหรือมีข้อมูลประกอบการตัดสินใจนะครับในการเทรดในช่วงนี้นะครับ ยังไงก็ยังคงต้องดูในส่วนของตัวดอลลาร์นะครับ รวมถึงใครที่เทรดทองไทยก็อาจจะต้องติดตามในเรื่องของค่าเงินบาทเราอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ก็ถ้าท่านไหนมีคำถามนะครับ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ รวมถึงในส่วนของโทรเข้ามา ศูนย์ สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า ก็ได้นะครับ เรามีเจ้าที่คอยตอบคำถามให้อยู่นะครับ ถึงแม้จะ work from home กันก็ยังออนไลน์ที่จะรอรับในส่วนของตัวคำถามหรือว่าสายเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนนะครับ กับนักลงทุนทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการ MTS Live นะครับ เราจะกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุน สวัสดีครับ